ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพบกับ MosSaKaKunG TV ฮะวันนี้เราจะมาเล่น Skywar ฮะปึ๊บเข้าไปกันเลยนะฮะ map เดิม เอาอีกแล้ว map เดิมอีกแล้ว หวังว่าเราจะไม่เจอคนเดิมเหมือนที่เราเคยฆ่าไปเมื่อตอนนั้นนะฮะ ไม่ได้เล่นนานแล้ว Skywar นะฮะแบบเป็นปีได้แล้วมั้ง <laughs> ไม่ถึงฮะไม่ถึงนะฮะก็รอเวลา 2 1สุดยอดฮะได้ของดีมา เรากินยา regeneration เลยแล้วกันนะฮะแล้วเราจะไปบูกันเลย แอปเปิลทองเรามีแอปเปิลทอง enchant อยู่ เรากินแอปเปิลทอง enchant แล้วเราก็ไปทางนู้นเลย ไปกลางเลยก็ได้อะ สุดยอดฮะชนะฮีโร่ครับ มีแอปเปิลทอง enchant นะทำอะไรผมไม่ได้หรอก นะฮะ ตกตายเองอะนะเราไม่พร้อมที่จะบูละตอนนี้ เฮ้ย เราจะรอดไหมเนี่ย สุดยอดมันมาอีกแล้ว สุดยอดยังรอดครับผม รอดมาได้ไงก็ยังไม่รู้เลย นะฮะ สุดยอดรอดได้ไงก็ยังไม่รู้เลยฮะ โอเค ตอนนี้เรามีชุดเพชรเต็มชุดแล้วนะฮะ รอดได้ไงยังไม่รู้เลย นะฮะ สุดยอดเลย2คนเท่านั้นครับผม มีกล่องทางนี้ นี่ก็มีแอปเปิลทอง enchant ด้วยนะ โอเคถือว่าสุดยอดฮะ โอ้ ตื่นเต้นไปหมดนะฮะไม่ได้เล่นนานนะก็มันแบบ ก็ไม่ได้เล่นนานความไม่ได้เล่นนานมันก็จะตื่นเต้นอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมดาของผม นะฮะ สุดยอดไปเลย นะฮะมีแอปเปิลทอง enchant ด้วย รีดา regeneration นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจอพวกไก่หรือเปล่านะฮะคือไม่ยอมบูฮะ คือกลัวเราเจอไอ้พวกนั้นมากกว่า นะฮะ ผมกลัวไอ้พวกนี้มากที่สุดอะพวกที่ไม่ยอมบูแล้วมันชอบไก่หลบไปที่อื่นฮะสมิธ บายบายครับพี่น้อง นะฮะก็ อย่างที่รู้ฮะ มันตาย <laughs> นะฮะก็ ขอขอบคุณเป็นที่เป็น ถุยเดี๋ยว ตั้งหลักใหม่ก่อนตื่นเต้นนะฮะก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาสำหรับวันนี้ นะฮะผม MosSaKaKun ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนี่ไม่ได้เล่นนานจริงนะเนี่ย นะไม่ได้เล่นนานมากฮะ โอกาสชนะน้อยมากฮะแต่วันนี้ชนะไปได้ไงไม่รู้ คือแพ้ไปรอบหนึ่งเมื่อกี้โดนผลักตกนะฮะไม่อะไรหรอก เน็ตมันช้า <laughs> นะครับโดนผลักตก นะฮะ ก็ชนะได้นะฮะชนะยศฮีโร่ด้วย <laughs> นะฮะนี่ไหนวะ นี่ถูกสังหารโดยอีนะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะปิ้ว